สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพาเพลินนิยายเสียงจบในตอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ พราวฟ้าครับ อีก1 เดือนข้างหน้าก็จะถึงงานแต่งของเราแล้วนะครับ ผมดีใจมากเลย ฉันก็ดีใจค่ะ หญิงสาวได้พูดขึ้น พร้อมกับสวมกอดเขา ผมรักคุณมากนะ พราวฟ้า พราวฟ้าก็รักคุณนะคะ คุณเมคา หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ร่วมรักกัน เช้าวันต่อมา พี่เมคาคะ หนูว่าจะไปเยี่ยมคุณแม่สัก1 อาทิตย์นะคะ ได้สิคะ เดี๋ยวพี่ไปส่งนะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูขับรถไปเองได้ค่ะ พี่ไม่ต้องห่วง พรุ่งนี้พี่มีประชุมแต่เช้าด้วย หนูไปเองก็ได้ค่ะ ได้ครับ หนูนี่น่ารักที่สุดเลย เมื่อเขาพูดเสร็จพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ยิ้มให้กัน เช้าวันต่อมาพราวฟ้าก็ได้ออกเดินทางไปหาวายุ ชู้รักของเธอ ที่พวกเขาสองคนได้แอบคบกันมา2 ปีแล้ว เธอไม่ได้จะไปหาแม่ของเธอแต่อย่างใด พี่วายุคะ พราวฟ้ามาแล้วค่ะ กว่าพราวฟ้าจะออกจากไอ้เมคาได้ พราวฟ้าคิดถึงพี่มากเลยนะคะ แล้วเรื่องงานแต่งเป็นยังไงบ้างครับ เรียบร้อยดีค่ะ อีก1 เดือนข้างหน้าค่ะ พี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไอ้เมคามันรักหนูจนโงหัวไม่ขึ้นแล้วค่ะ มันโง่จะตาย พอแต่งงานเสร็จหนูก็หลอกเอาเงินกับมันมาเยอะๆเลยนะ พวกเราสองคนจะได้สบายไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีก ค่ะพี่วายุ พี่คิดถึงหนูมากเลยมาให้พี่กอดหน่อยนะคะ พี่วายุอ่ะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ร่วมสวาทกันจนถึงเช้า พราวฟ้าได้ใช้เวลาอยู่กับวายุจนครบ1 อาทิตย์ หนูต้องกลับแล้วเหรอ หนูต้องกลับแล้วค่ะพี่วายุ เดี๋ยวไอ้เมคามันจะสงสัยได้ค่ะ ถ้าหนูกลับไปแล้วหนูอย่าลืมคิดถึงพี่นะคะ ค่ะ ถ้าตอนไหนหนูว่างหนูจะแวะมาหาพี่นะคะ ได้ครับ หลังจากนั้นพราวฟ้าก็ได้ขับรถออกจากคอนโดของวายุ พอขับมาเรื่อยๆ เธอก็ได้จอดพักทานข้าว พอทานข้าวเสร็จ เธอก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถ แต่แล้วจู่ๆก็มีรถเก๋งจากไหนไม่รู้ พุ่งมาชนเข้าด้านข้างของเธออย่างแรง จนเธอได้เสียชีวิตคาที่ และรถคันนั้นก็ขับหนีไป และมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด นั่นก็คือบุหงา แล้วเธอก็ได้เข้าไปดูผู้หญิงคนนั้น คุณคะ เป็นอะไรมากไหมคะ เจ็บตรงไหนบ้างคะ เธอได้ร้องถามเขา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา บุหงาได้เอามือไปเช็คลมหายใจของเธอ ปรากฏว่าหญิงสาวได้เสียชีวิตแล้ว เธอตกใจมากจนทำตัวไม่ถูก เธอได้โทรเรียกรถฉุกเฉินมา พอรถฉุกเฉินมาถึงเขาก็ได้พาตัวเธอไปโรงพยาบาล แต่บุหงาไม่ได้ตามไปด้วย จู่ๆเบอร์ของพราวฟ้าก็ได้โทรหาเมคา ชายหนุ่มกดรับแล้วพูดว่า ถึงไหนแล้วคะที่รัก ขอโทษนะครับ นี่ใช่เบอร์ญาติของคุณพราวฟ้าไหมครับ อ๋อใช่ครับ คุณเป็นใครเหรอครับ ผมเป็นกู้ภัยนะครับ ตอนนี้คุณพราวฟ้าเกิดอุบัติเหตุรถชนที่หน้าร้านอาหารครับ ตอนนี้เธอเสียชีวิตแล้วครับ อยู่ที่โรงพยาบาล เสียใจด้วยนะครับ หลังจากนั้นสายก็ได้ตัดไป ตอนนี้ชายหนุ่มเหมือนคนจิตหลุดออกจากร่างแล้ว แล้วเขาก็ได้ร้องไห้ฟูมฟายเรียกชื่อเธอ พราวฟ้าทำไมหนูทิ้งพี่ไปแบบนี้ ไหนว่าจะแต่งงานกับพี่ ใครทำหนูพี่จะทำให้มันเจ็บเป็นร้อยเท่าพันเท่า หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ได้ไปโรงพยาบาลเพื่อรับศพเธอ เรื่องมันเป็นยังไงเหรอครับ เขาถามพี่กู้ภัยที่นำศพเธอมาส่งโรงพยาบาล มีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุกับเธอ เล่าให้ผมฟังว่า เขาได้เดินออกจากที่ทำงานมาไม่ไกล ก็เห็นคุณพราวฟ้าเดินออกจากร้านอาหาร แล้วกำลังจะขึ้นรถ แต่แล้วจู่ๆก็มีรถเก๋งคันสีดำคันหนึ่ง พุ่งมาชนเธออย่างแรงครับ แล้วรถเก๋งคันนั้นก็ขับหนีไป แล้วเธอก็ได้โทรแจ้งผมนี่แหละครับ อ๋อขอบคุณมากนะครับ หลังจากนั้นชายหนุ่มก็เข้าไปดูศพของพราวฟ้า เขาได้บอกกับเธอว่าจะตามตัวคนที่ทำกับเธอมาให้ได้ พี่สัญญา หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ได้จัดการงานศพให้กับเธอ เมื่อเสร็จจากงานเขาก็ได้ให้ลูกน้องไปตามหาผู้หญิงคนนั้นให้เขา ไอ้กล้าไอ้เพิงพวกมึงมานี่ ครับนาย มีอะไรเหรอครับ ไอ้กล้า มึงไปสืบเรื่องการตายของพราวฟ้าให้กู และรถคันที่ชนด้วยเข้าใจไหม ครับนาย พอพูดเสร็จกล้าก็ได้เดินออกไป ส่วนมึงไอ้เพิง ไปเอาตัวผู้หญิงคนนั้นมาให้กู ครับนาย เพิงก็ได้เดินออกไป เพื่อที่จะไปตามหาตัวของบุหงา มาให้กับเจ้านาย และเขาก็ได้ตามสืบจนรู้ว่า บุหงาได้ทำงานอยู่ร้านเบเกอรี่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปดักรอเธอใกล้ๆแถวนั้น จนเวลาได้ผ่านไปถึง2 ทุ่ม เมื่อเธอเลิกงาน เธอก็ได้เดินออกจากร้าน เพื่อที่จะกลับห้องเช่า เดินไปได้สักพักก็มีคนเอาผ้ามาปิดจมูกเธอ แล้วเธอก็ไม่ได้สติอีกเลย พวกเขาได้เอาตัวเธอขึ้นรถ นายครับ ผมเอาตัวเธอมาแล้วครับ ดีมาก มึงเอาตัวมันไปขังไว้ในห้องเก็บของก่อน เดี๋ยวกูจะจัดการเอง ครับนาย หลังจากนั้นลูกน้องของเขาก็ได้เอาตัวเธอไปขังไว้ในห้องเก็บของ ที่ทั้งมืดและรกมาก จนเวลาผ่านไป2 ชั่วโมง เธอก็ได้ตื่นขึ้นมา นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมมันมืดแบบนี้ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ ช่วยด้วยค่ะ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงพูดขึ้นมา จะแหกปากทำไมนักหนา แล้วชายหนุ่มก็ได้เปิดประตูเข้ามา พร้อมกับเปิดไฟในห้อง นายเป็นใคร แล้วนายจับฉันมาทำไม ฉันไม่รู้จักนายสักหน่อย ฉันแค่มีอะไรจะถามเธอนิดหน่อยน่ะ ถามอะไรคะ ชายหนุ่มได้หยิบมือถือออกมา แล้วเปิดรูปพราวฟ้าให้เธอดู เธอรู้จักผู้หญิงในรูปนี้ไหม เธอคิดในใจ ทำไมหน้าคุ้นๆจัง ไม่รู้จักค่ะ แต่ฉันเคยเห็นเธอครั้งหนึ่งที่หน้าร้านอาหาร วันนั้นเธอโดนรถชนค่ะ รถคันนั้นชนแล้วก็หนีไปเลยค่ะ โกหก มีเธอคนเดียวอยู่ตรงนั้นจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไง ต้องเป็นเธอที่ขับรถชนเมียฉัน ไม่ใช่นะคะ ฉันก็บอกอยู่ว่าเขาชนแล้วเขาก็หนีไป ได้ เธอจะไม่ยอมพูดความจริงใช่ไหม งั้นมานี่ นี่ปล่อยฉันนะ ฉันก็บอกแล้วว่าฉันไม่ได้ทำไอ้บ้านี่ ไม่มีหลักฐานแล้วยังจะมาว่าฉันอีก ปล่อยฉันนะ ชายหนุ่มได้จับข้อมือของเธอแล้วดึงเธอมาเรื่อยๆ จนถึงหน้าห้องของเขา ก่อนที่เขาจะเปิดประตูแล้วผลักเธอเข้าไปข้างใน นี่นายจะทำอะไรอ่ะ อย่านะ ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ฉันก็จะทำให้เธอยอมพูดความจริงไง ตอนนี้เขาโกรธมาก เขาไม่สนว่าใครจะผิดหรือถูก ชายหนุ่มคิดว่าเธอเป็นคนขับรถชนพราวฟ้า เพราะเธอรู้เห็นเหตุการณ์เป็นอย่างดี และหลังจากนั้นเขาก็ได้ย่ำยีทั้งกายและใจของเธอ จนกว่าจะพอใจ จนเวลาได้ผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตอนนี้บุหงาได้สลบไปแล้ว เพราะเขาทำกับเธอไม่พักเลย เมื่อเขาทำจนพอใจ เขาก็เห็นว่าเธอสลบไปแล้ว อะไรวะ แค่นี้ก็สลบแล้วเหรอ ชายหนุ่มพูดแล้วก็ลุกออกจากเตียง ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ลงมาข้างล่างเพื่อทานข้าว จนเวลาได้ผ่านไป3 ชั่วโมง เขาก็ได้กลับขึ้นห้องเพื่อที่จะนอน เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป เขาก็เห็นเธอนอนหลับอยู่ จะนอนอะไรกันนักกันหนาขนาดนี้ นี่เธอตื่นได้แล้ว ตื่นสิ บุหงาก็ได้ตื่นขึ้น พอเธอตื่นขึ้นมา เธอก็ร้องว่า อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ฉันกลัวแล้ว อะไรของเธอเนี่ย ตื่นมาก็เอะอะโวยวายเลย หญิงสาวกลัวเขาจนตัวสั่น เธอไม่ต้องกลัวหรอก วันนี้ฉันไม่ทำอะไรเธอแล้วล่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ เธอออกไปแล้วล่ะ ฉันจะนอนแล้ว แล้วจะให้ฉันไปนอนที่ไหนเหรอคะ เออ จริงสิ ฉันลืมไปเลย เธอรีบแต่งตัวแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะพาเธอลงไปหาป้าเพน ค่ะ เมื่อเธอแต่งตัวเสร็จ เขาก็ได้พาเธอลงมาข้างล่าง เพื่อมาหาป้าแม่บ้าน ป้าเพนครับ ป้าเพน จู่ๆก็มีคนมาเปิดประตู มีอะไรเหรอคะคุณชาย พายายนี่ไปหาห้องหน่อยครับ ได้ค่ะ เมื่อเขาพูดเสร็จเขาก็ได้เดินขึ้นห้องไปเลย โดยไม่สนใจเธอ แล้วหนูชื่ออะไรเหรอจ๊ะ หนูชื่อบุหงาค่ะ จ้ะหนูบุหงา ป้าชื่อป้าเพนนะ ค่ะป้า พออยู่ได้ไหม อยู่ได้ค่ะ เมื่อเธอมองเข้าไปเธอก็เห็นว่ามันรกมาก และมีฝุ่นขึ้น พอดีแม่บ้านคนเก่าเขาได้ลาออกไปนานแล้วนะจ๊ะ มันก็เลยมีฝุ่นนิดหน่อย คุณชายก็ไม่ได้บอกป้าล่วงหน้าด้วยสิ ป้าก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดไว้รอ ไม่เป็นไรค่ะป้า หนูทำเองได้ค่ะ คุณป้าไปพักผ่อนเถอะค่ะ จ้ะ ถ้ามีอะไรก็เรียกป้าได้เลยนะ ค่ะคุณป้า ถ้าไม่มีอะไรแล้วป้าไปก่อนนะจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เมื่อป้าเดินออกไป เธอก็ได้ทำความสะอาดอยู่พักหนึ่ง จนเห็นว่าสะอาดดีแล้ว เธอจึงจะไปอาบน้ำ แต่เอ๊ะ ฉันไม่มีเสื้อผ้านี่ แล้วเธอก็ได้เดินไปหาป้าเพนก๊อกก๊อกก๊อกป้าเพนคะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ คือหนูจะอาบน้ำนะคะ แต่หนูไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนค่ะ ป้าพอจะมีเสื้อผ้าให้หนูยืมบ้างไหมคะ อ๋อ พอดีเลยจ้ะ หลานป้ามันเคยมาทำงานที่นี่ หุ่นประมาณหนูนี่แหละ แต่ว่ามันไม่ได้เอาไปด้วย น่าจะมีหลายชุดอยู่นะ เดี๋ยวป้าไปเอามาให้นะจ๊ะ ค่ะ หลังจากนั้นป้าเพนก็ได้ไปเอาชุดหลานของเธอมาให้กับบุงา นี่จ้ะบุงา ขอบคุณมากนะคะป้า ไม่เป็นไรจ้ะ หนูเอาไปใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องมาคืนป้าหรอก เก็บไว้ป้าก็ไม่ได้ใช้หรอก ค่ะป้า หลังจากนั้นเธอก็ได้กลับห้องและอาบน้ำนอนพักผ่อน ก่อนที่เธอกำลังจะนอน เธอก็ได้พูดขึ้นว่า เวรกรรมอะไรของเธอเนี่ยบุงา ทำไมถึงได้มาเจอคนใจร้ายแบบนี้ จนเวลาได้ผ่านไป3 เดือน ที่เธอได้อยู่ที่นี่ ทุกวันที่ผ่านมา เธอถูกเขาย่ำยีตลอด และตอนนี้ประจำเดือนของเธอก็ไม่มาเดือนหนึ่งแล้ว เธอคิดว่าเธอน่าจะท้อง เธอจึงได้ฝากให้ป้าเพนซื้อที่ตรวจครรภ์มาให้ ป้าคะ หนูฝากหน่อยนะคะ ป้าอย่าบอกกับเขานะคะ ก็ได้จ้ะ ผ่านไป2 ชั่วโมง บุงา คะป้า นี่จ้ะที่หนูฝากซื้อ ขอบคุณป้ามากนะคะ หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าไปในห้องน้ำเพื่อตรวจ ปรากฏว่ามันขึ้น2 ขีด เธอร้องไห้ ลูกแม่ ไม่ได้ ฉันจะอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ มันจะเกิดอันตรายกับลูกฉัน หลังจากนั้นเธอจึงได้หาช่องทางที่จะหนีจากเขา ถ้าฉันหนีออกไปจากที่นี่ได้ ฉันจะไม่ให้อภัยคุณเลย คุณเมคา และในวันนี้ก็มาถึง เมื่อชายหนุ่มไม่อยู่บ้าน เธอจึงได้แอบออกมาทางหน้าต่าง และได้ออกไปทางด้านหลังของบ้าน ที่มันมีประตูเล็กๆประตูหนึ่ง ที่ป้าเพนได้บอกกับเธอมา จากนั้นเธอก็ได้ออกมาจากบ้านหลังนั้นจนได้ แต่ทำไมเธอรู้สึกเศร้าจังเลย อย่าบอกนะว่าฉันหลงรักคนใจร้ายคนนั้นหรอ เธอได้พูดอยู่คนเดียว หลังจากนั้นเธอก็ได้เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งเธอที่ป้ายรถเมล์ และจากนั้นเธอจึงได้เดินทางกลับบ้านของเธอ เธอพูดในใจ ลาก่อนนะคะ คุณเมคา ถึงแม้ว่าฉันจะรักคุณ แต่ฉันก็ไม่ทนอยู่กับคนใจร้ายแบบคุณได้หรอกค่ะ จนเวลาได้ผ่านไป5 ชั่วโมง เธอก็ได้เดินทางมาถึงบ้าน ใครมาเหรอคะคุณ ไม่รู้เหมือนกัน จู่ๆเขาก็มาจอดที่หน้าบ้านของเรา บุหงาก็ได้เดินลงมาจากรถ บุหงาลูก พ่อและแม่ก็ได้เข้าไปกอดเธอ พ่อคะ แม่คะ หนูคิดถึงคุณพ่อกับคุณแม่มากเลยนะคะ หนูขอโทษนะคะที่หนูเป็นลูกที่ดีให้พ่อกับแม่ไม่ได้ ทำไมล่ะลูก คือตอนนี้หนูกำลังท้องค่ะ พ่อและแม่ของเธอก็ได้พูดขึ้นพร้อมกันว่า คุณ พวกเราจะมีหลานแล้ว ทั้งสองคนดีใจมากเข้ามาประคองเธอ แต่ลูกของหนูไม่มีพ่อนะคะ ไม่เป็นไรนี่ เดี๋ยวแม่กับพ่อจะเป็นพ่อให้หนูน้อยเอง หนูไม่ต้องห่วงนะ แม่ของเธอได้พูดปลอบใจเธอ หนูไม่ต้องคิดมากนะ แม่กับพ่อไม่โกรธหนูหรอก และดีใจเสียด้วยซ้ำที่จะได้เลี้ยงหลาน ค่ะ ส่วนเมคา นี่ก็ผ่านไป2 เดือนแล้ว พวกแกยังหาตัวเธอไม่เจออีกเหรอ ผู้หญิงคนเดียวก็หาไม่เจอ นี่ฉันเลี้ยงพวกแกไว้ทำไมเนี่ย อยู่ๆก้าก็ได้วิ่งเข้ามา นายครับนาย ผมได้หลักฐานมาแล้วครับ มันเป็นกล้องวงจรจากร้านอาหารครับ ทำไมตอนที่เราขอดูแล้วบอกว่ากล้องเสีย คือเขาบอกว่ากลัวนายตามจับคนที่ชนได้ครับ เพราะว่าคนที่ชนเป็นน้องชายของเขาเองครับ ไหนลองเอามาดูซิ ก้าก็ได้ยื่นหลักฐานให้กับนาย นี่ครับนาย หลังจากนั้นเขาก็ได้เอาหลักฐานมาดู เขาก็ได้รู้ว่าเขาได้ทำร้ายผิดคน เขาเสียใจมากที่ทำแบบนั้นลงไปกับเธอ เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาหลงรักเธอ ก็ตอนที่ไม่มีเธออยู่แล้ว แล้วไอ้คนที่ชนอยู่ไหน คือก่อนหน้านี้1 เดือนมันโดนรถชนเสียชีวิตแล้วครับ ก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องลงมือกับมันให้เหนื่อย ครับนาย จู่ๆป้าแม่บ้านก็ได้เดินเข้ามา คุณชายคะ ป้ามีเรื่องจะสารภาพค่ะ อะไรเหรอครับป้า ป้ารู้ค่ะว่าหนูบุหงาอยู่ที่ไหน เธอไม่ให้ป้าบอกใครค่ะ เธออยู่ที่ไหนเหรอครับป้า เธออยู่ที่บ้านเกิดที่ต่างจังหวัดค่ะ นี่ค่ะที่อยู่ของเธอ แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ ป้าได้ยื่นที่ตรวจครรภ์ให้กับชายหนุ่ม ป้าอย่าบอกนะว่า ใช่ค่ะ หนูบุหงากำลังท้องอยู่ค่ะคุณชาย เขาดีใจมากจนทำตัวไม่ถูก ขอบคุณป้ามากนะครับ คุณชายไม่โกรธป้าหรอคะ ไม่หรอกครับ ป้าช่วยผมไว้มากเลย ค่ะคุณชาย ตามหาหนูบุหงากลับมาให้ได้นะคะ ครับป้า ไอ้เพิงไอ้ก้า ครับนาย พวกมึงเอารถออกกูจะไปรับเมียกับลูกกู ครับนาย หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ได้เดินทางมาหาเธอที่บ้าน ใครมาอีกล่ะทีนี้ เขาก็ได้เปิดประตูลงมา ที่นี่ใช่บ้านของบุหงาไหมครับ ใช่ค่ะ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ ผมเป็นสามีของเธอครับ อย่าบอกนะว่าคุณคือคนที่ทำให้ลูกสาวฉันท้อง นี่ใช่คุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าครับ ใช่ บ้านนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างนาย นายมาทางไหนนายก็กลับไปทางนั้นเลย ผมกลับไม่ได้หรอกนะครับ ผมมาที่นี่เพื่อจะมาขอโทษเธอ และจะมาขอเธอแต่งงานนะครับ ผมต้องขอโทษคุณพ่อกับคุณแม่จริงๆนะครับ ที่ได้ทำแบบนั้นกับเธอ ผมจะรับผิดชอบทุกอย่างเองครับ คุณพ่อกับคุณแม่สบายใจได้เลยนะครับ พวกฉันจะเชื่อนายได้เหรอ เชื่อได้สิครับ แม่คะ พ่อคะ ใครมาเหรอคะ เธอก็ได้เดินลงมาจากบ้าน พร้อมกับท้องนูนๆของเธอ คุณเมคา บุหงา ผมคิดถึงคุณมากเลย เขากำลังเข้าไปกอดเธอ แต่เธอก็ผลักเขาออกมา อะไรของคุณเนี่ย อยู่ๆจะมากอดฉันทำไม ผมรู้ความจริงแล้วนะว่าคุณไม่ได้เป็นคนขับรถชนพราวฟ้า รู้แล้วจะแก้ไขอะไรได้ล่ะ นายกลับไปเถอะ ไม่ ผมไม่กลับ ผมขอโทษ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ไม่ค่ะ ฉันเกลียดคุณ ให้ผมทำอะไรก็ได้ ขอแค่ให้คุณให้อภัยผม จริงเหรอ จริงสิครับ ได้ งั้นคุณก็ต้องทำงานบ้านทุกอย่างในบ้านหลังนี้ เข้าใจไหม เข้าใจครับ ดี ถ้าคุณทำได้ภายใน1 เดือน ฉันจะให้อภัยคุณ ผมทำได้ เริ่มวันไหนล่ะครับ วันนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเธอก็ได้ใช้เขาทำนู่นทำนี่สารพัด จนเวลาได้ผ่านมา1 เดือน ที่เขาได้ทำอยู่อย่างนี้ ชายหนุ่มไม่รู้ว่าตอนนี้บุหงาได้ยกโทษให้เขาแล้ว บุหงาครับ ครบ1 เดือนแล้วนะ คุณยกโทษให้ผมได้ยัง ฉันยกโทษให้คุณก็ได้ค่ะ จริงเหรอครับ จริงค่ะ เพราะที่ผ่านมาเธอก็ได้เห็นแล้วว่า เขาได้ดูแลเรื่องงานบ้าน และได้ดูแลเธอกับลูกอย่างดีตลอด หญิงสาวได้คิดในใจ ถ้าอย่างนั้นผมว่าเราก็มาต่อแขนต่อขาให้ลูกกันดีกว่านะ ผมชักจะไม่ไหวแล้วสิ ไม่นะคะคุณเมคา ฉันกำลังท้องอยู่นะคะ ผมจะทำเบาๆนะครับ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้มอบความรักให้กันและกัน จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ